สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ 19 มกราคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาปิดพักตัวนะครับ อยู่ในกรอบ ขยับแบบแทบไม่มีแหล่งซื้อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ปิดเป็นพักตัวอยู่บนบริเวณโซนแนวรับนะครับที่ 1,512 จุดถึง 1,494 จุดนะครับ แล้วก็ ต้องมารอดูนะครับว่าช่วงนี้มันจะมีการฟอร์มตัว ยืนเหนือโซนแนวรับตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าลงมา test นะครับแล้วยืนได้ก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปทดสอบ high เดิมแถวๆ 1,556 จุด แล้วก็มีโอกาสไปต่อที่เป้าแรกที่เราดูไว้ที่ประมาณ 1,569 จุดนะครับ ซึ่งจะไปทดสอบบริเวณโซนแนวต้านระยะยาวที่ 1,567 ถึง 1,620 จุดพอดีนะฮะ แต่ว่าถ้ามันมีการ breakdown นะครับ ซึ่งก็มีตัวที่สัญญาณที่มันน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือตัว bearish divergence ที่เกิดขึ้นช่วงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะคือโมเมนตัมราคามันลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับบ่งบอกว่าตลาดตอนนี้แรงซื้อมันค่อนข้างแผ่วลงไปเยอะเลยนะฮะ ก็ ทำให้ถ้าราคามันมีการ breakdown ตรงนี้จะเป็นการ confirm สัญญาณ divergence ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาปรับฐานกันอยู่แถวๆบริเวณแนวรับถัดไปก็คือที่ 1,400 1,409 ถึง 1,397 จุดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้ามันเป็น worst case ก็คือหลุด 1,409 1,409 ถึง 1,397 จุดไปจริงๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไหลลงไปเป็นการ correction ในระยะกลางถึงระยะยาวนะ ลงไปแถว 1,306 ถึง 1,293 จุดประมาณนี้ครับ ก็นี้ก็เป็นภาพรวมเซตประจำวันนี้นะฮะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็โฟกัสกันตามแนวรับไปก่อนนะครับผม เพราะว่าราคามันก็แทบจะไม่วิ่งไปไหนเลยนะฮะ ดังนั้นก็ยังไงก็ให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันเทรดด้วยการระมัดระวังความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับผมบริหารความเสี่ยงให้ดีๆเนาะ ก็วันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.